สวัสดีครับฉลามทอง ซิลค์มวยไทยครับ
ไฟต์เดียวซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมา2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซิลค์มวยไทยครับ
อยู่ที่
พัทยาชลบุรีครับ
ก็ที่เดิมเลยมีใครเป็นผู้ฝึกซ้อมบ้างอยู่นะตอนนี้
ก็พี่เพชรพัทยาที่งาเท้าครับแล้วก็ฝรั่งในค่ายครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเรา
จะเข้า18แล้ว
สูงเท่าไหร่
สูง167 168ได้ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
55ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครับ
วันนี้เราต้องมาเจอกับเชอรี่เนาะเคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ก็เห็นวันผ่านครับ
มวยสไตล์อะไรที่เราดูมามันผ่าน
เหมือนจะมวยบู๊ครับ
วันนี้มาเจอเชอรี่วางเกมวางแผนไงดี
แก้บนเวทีครับ
ล่าสุดต่อยที่ไหนมา
ล่าสุดต่อยแม็กไว้ครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนครับ
ชนะ 3 ยกเนาะแล้ว5 ยกอะที่ต่อยไว้ที่
กองทัพอากาศครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อกยก2ครับ
เวทได้วันนั้น
110ครับ
110วันนี้ต่อยแล้ว6เนาะถ้าเกิดเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
เกินแน่นอนนะ
ประมาณเท่าไหร่ได้เกิน
เกือบ2 ปอนด์ได้อยู่ครับ
ก็มาวิ่งนะร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
100ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะเอาค่าย
ครับ
คุมมากี่กิโล
6ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
50 กว่า
คนจังหวัด
นครนายกครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ฝากแฟนๆช่วยเชียร์ด้วยครับวันนี้เต็มที่ครับผม
วันนี้เต็มที่นะ อ่ะโชคดีก่อนครับ